สวัสดีครับผมตะหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับมาดูนะครับปั๊มสีเหลืองผมนะ2 ปีนะครับ สภาพ 2 ปีนะครับ อาการก็คือ อยู่ดีๆนะครับ อยู่ดีๆก็ ไม่เปิดติดนะครับ เปิดไม่ติดก็เลยรื้อออกมาดูนะครับหรือตรงใบพัดออกมาดูนะ นี่นะครับ ตรงแกนใบพัดนะมีเศษก้อนหินติดเต็มเลยนะครับ ผมนี่ เข้าไปติดตรงใบพัดนะครับนี่เห็นไหมเต็มเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวปั่นน้ำนะ ตัวปั่นน้ำนะครับผมเนาะสีลอกมาเลยนะครับ กินเข้าไปถึงข้างในเลย นะครับบอกว่าเป็นสีบ็อกซี่นะ แต่ว่า ก็คงทนนะครับ2 ปีนะนี่ครับเป็นก้อนหินอย่างนี้นะมันดูดเข้าไปด้วยนะครับผมเนาะ สาเหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่นะครับผม นี่ครับ จุ่มลงกับพวกโคลนพวกอะไรนะครับผมเนาะโดยที่ไม่มีหาตาข่ายมา ครอบไว้อีกทีนึงก็น่าจะได้นะครับผมเพื่อป้องกันเศษหินเศษดินนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยไปตั้งลงกับ คือไม่ได้ตั้งลอยนะครับ ตั้งเลยตั้งลงกับพื้นนี่แหละนะครับ พื้นมันก็เป็นดินเลนเป็นขี้ตมอะไรก็ดูดขึ้นมาหมดเลย ทีนี้นะครับ พวกหินอะไรก็ไปติดตรงใบพัดนี่นะครับ ผม นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามัน ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรติดเนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่มันอยู่ข้างในนะ ตัวควบคุมที่อยู่ข้างในนี้นะครับ สมองมันที่อยู่ข้างในนี้นะครับ มันก็จะน่าจะไม่ทำงานไม่สั่งการนะครับ ไม่สั่งการให้ใบพัดทำงานนะครับ ผมมันมีอะไรติดนะครับ ตอนแรกมันหมุนไม่ได้เลยนะ มันไม่มีอะไร มันเหมือนมันมีเศษก้อนหินติดนะครับเห็นไหมนี่ นะครับ เศษก้อนหินติดนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยว แงะเศษก้อนหินออก ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ ผมเนาะเพราะว่า ปั๊มตัวนี้ก็2 ปีแล้วนะครับ ผมซื้อมาก็ โอเคเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวลองซ่อมดูก่อนนะครับ ผมว่ามันอะไรมันเสียกันแน่นะครับ มันก็มีโอลิงนี่ครับ รื้อออกมานะ มันก็จะมีโอลิงอย่างนี้นะครับ โอลิงอย่างนี้นะ ป้องกัน อะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะป้องกันอะไรสักอย่างนะนี่นะครับ แล้วก็มีน็อตสแตนเลสนะครับ 4-5 ตัวนะ ก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานนะ นี่นะครับ ฐานมันนะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแงะพวกเศษหินออกก่อนนะ มาดูนะครับ แล้วจะต่อดูนะ มาดูนะครับว่ามันจะทำงานไหม อาการเครื่องมันติดติดดับดับนะครับ เดี๋ยวทำงานบ้าง เดี๋ยวไม่ทำงานบ้างนะครับ ผมเนาะสันนิษฐานก็น่าจะเกิดจากเศษหินพวกนี้แหละนะครับ ที่มันติดตรงใบพัดนะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมกันนะครับ เมื่อกี้นะครับลองต่อ ไฟจากแผงเข้าแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่หมุนนะครับ ตัวหัวใจมันเนี่ยครับ ตัวกล่องเนี่ยไม่ทำงานนะครับ ไม่มีเสียงตี๊ดอะไรเลย ตัวนี้คือภายในกล่องนะ ภายในหัวมันนะครับนี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ กล่องอะไรนะ ผมคิดว่าน่ากล่องเนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ เป็นกล่อง control มันนะ ตัวนี้ไฟเข้านะครับ ผมยังไม่รื้อออกมานะ ก็มีซีลนะครับ มี O-ring นะกันน้ำเข้านะครับโหซีลอย่างดีเลยนะ นี่ครับน้ำไม่เข้าเลยนะครับ ผมนี่อย่างดีเลยนะ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นอลูหรือเปล่านะครับ หรือเป็นเหล็กหล่อหรือเปล่า หรือเป็น อะไรนะตะกั่วหล่อขึ้นรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ <coughs> ครับนี่นะครับ หัวใจมันนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ซ่อมไม่เป็นนะ เดี๋ยวจะลองแกะออกมาดูก่อนนะครับ มัน ผูกติดกับตัวเสื้อนะครับ ผมข้างในก็จะมีซีลนะครับนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ยาซิลิโคนไว้ด้วยนะครับ น่าจะให้ถ่ายเทความร้อนนะ อ่ะโอเคครับ ภายใน กล่องนะ กล่องปั๊มน้ำตัวสีเหลืองนะครับ24 โวลต์นะ ตัวนี้นะครับ มีปัญหาซะแล้วนะครับ ผมของ MTEC นะนี่นะครับ อะไรน่าจะหาง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลองซื้อตัวกล่องตัวนี้มาเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันจะทำงานไหมนะ โอเคครับผม